Volumeup Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน
รับตามล่าพระเจ้าในกาฐมาณฑุแล้ว ด้วยความขอบคุณยิ่ง ผมกำลังขาดแคลนหนังสืออ่านอยู่พอดี หนังสือในตลาดมีเยอะเกินไป ไม่มีที่เจ๋งพอ อ่านแล้วไม่อิ่มใจ ช่วงหลังๆ ผมเลยไม่ตามอ่าน งานนี้ถือติดไปสวนกรุงชิง กะว่าจะได้อ่านสักเรื่อง ว่าจะอ่านวันละเรื่อง เอาไปเอามา ก็มัวแต่ตื่นเต้นอยู่กับสวน ตะลุยตัดหญ้าจนเกือบค่ำ กลับออกมา ช่วงนี้ผมเข้าสวนทุกวันเสาร์2 คน อุรุดา หรือไม่ก็หากเสาร์ไหนสมพรว่าง หนุ่มตัวเล็กๆ ชาวสวนที่นี่ คุณคงเคยเจอแล้ว ก็ชวนเขาเข้าไปด้วย เป็นชาวสวนประเภท เช้าไปเย็นกลับ ออกจะเหนื่อยสักหน่อย แต่ก็สนุกดี กลับมาถึงหลับเป็นตาย ไม่ต้องคิดอะไรวุ่นวาย ผมซื้อเครื่องตัดหญ้าเครื่องหนึ่ง เพื่อใช้ทำสวน 4 ปีสำหรับพระและแรง ผมคิดว่าพอแล้ว สำหรับการเรียนรู้อะไรบางอย่างตามที่ผมตั้งใจไว้ อย่างน้อยก็ได้หนังสือยามเช้าของชีวิตมาเล่มหนึ่ง เครื่องตัดหญ้ามาแทนพระได้ตั้ง 4-5 เล่ม เสียงดังไปสักหน่อย แต่นกแถวๆนั้นก็คุ้นกับมันดีแล้ว อีกทั้งควันของมันที่ต้องสูดดมยามออกกำลังนั่น เป็นสิ่งไม่ดีของเครื่องมือชนิดนี้ แต่หากอยากต้องการให้สวนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้าง ก็จำเป็นต้องพึ่งมัน เงาะออกลูกแล้วเต็มต้นไปหมด สตอก็เริ่มเป็นต้น2 ต้น ลูกเนียงอีก 3-4 ต้น นอกนั้นก็อยู่ในระยะเจริญเติบโต ต้องตัดหญ้าแหวกเถาวัลย์ให้มัน โดยเฉพาะลองกองกำลังงาม เถาวัลย์ย่านเชือกขึ้นคลุมทุกต้น ต้องแหวกออก ผมจำได้ว่า ลงลองกองไว้700 ต้น เท่าที่สำรวจดู มันยังมีชีวิตรอดอยู่ราว 70-80% ในที่ร่ม ลองกองไม่เป็นไร มันสามารถอยู่ของมันไปได้เรื่อยๆ ตอนนี้ทุกต้นสูงระดับหัวแล้ว ผมคิดเอาว่า กว่ามันจะให้ผลอาจเหลืออยู่สักครึ่ง หรือแม้สัก 10% ก็ถือว่าเยอะ น่าพอใจ นั่นยังไม่คิดถึงไม้ประเภทอื่น ทุเรียน สตอ ขนุน จำปาดะ ถึงแม้ผมจะทำสวนด้วยวิธีแปลกประหลาดกว่าคนอื่น แต่ผมก็เชื่อว่า วันหนึ่ง มันจะได้รับผลเหมือนกัน ต้นไม้มีวิถีของมันเอง รากแทงลงดิน และลำต้นเจริญเติบโต ผมเชื่อเช่นนั้น และคิดแค่นั้น ขจรฤทธิ์เอ๋ย เหมือนที่คุณสนทนามาในจดหมายฉบับก่อนโน้น เกี่ยวกับความน่าสมเพชเวทนาของนักเขียนประเทศเรา ผมเห็นด้วยกับคุณทุกประการ และอยากเพิ่มเติมลงไปอีกหน่อย ว่านี่คือชะตากรรมของนักเขียนประเทศนี้ มันถูกกำหนดไว้อย่างนี้ เป็นอยู่ และเป็นไปเช่นนี้ มันยากมากจริงๆ ที่นักเขียนสักคนหนึ่งของประเทศนี้มีเมียและลูก และสามารถเลี้ยงดูด้วยงานเขียนได้ ยากจริงๆ โดยระบบ โดยวัฒนธรรมการอ่าน โดยกระแส โดยปัจจัยอะไรต่อมิอะไรอีกเยอะ ทำให้มันยาก ใช่ว่าคุณเขียนดีแล้ว จะรับประกันอะไรได้ ผลงานกับการขายแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง อาชีพนักเขียน จึงไม่มีคำตอบสำเร็จรูป คงมีไม่กี่คนหรอก ที่มีจังหวะ และโอกาสลงตัวเหมาะเจาะอย่างพี่ชาติ แล้วกลายเป็นว่าวค้างอยู่กับลมบน หรือไม่แน่ อาจมีเพียงพี่ชาติคนเดียว คนอื่นๆ ล้วนต้องดิ้นรนกันทั้งนั้น ผมเองก็เช่นกัน ออกหนังสือยามเช้ามา ใครต่อใครเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วบอกว่าขายได้ อาจเป็นเพราะเรื่องออกไปทางเด็กๆ ไม่หนักนัก เลยคิดกันว่าน่าจะขายได้ ผมพยายามบอกตลอดว่านี่คือประเทศไทย อย่ามั่นใจอะไรนัก ซีไรต์ก็หาใช่คำตอบสำหรับสิ่งใด ตอนคุณพิมพ์หุบเขาก็ได้พิสูจน์แล้ว และผมยอมรับผลของมัน ยอมรับผลถึงขนาดว่า ผมจะขอเขียนหนังสือไปเรื่อยๆ ภายใต้ความคิดที่ว่ามันขายไม่ได้ เขียนเพราะอยากเล่าเรื่องที่อยากเล่า เขียนเพื่อบันทึกเรื่องราวที่ได้เห็น เอากันแค่นั้น ผมไม่คิดว่าเรื่องงานเขียนมันจะมาดูแลตัวผมในแง่เศรษฐกิจ หากจะมีปาฏิหาริย์หรือช่องทาง จังหวะโอกาสที่มันจะดูแลตัวผมได้นั้น นั่นก็นับเป็นอีกเรื่อง ผมก็แค่ถือว่าเป็นโบนัสของชีวิต นี่แหละครับขจรฤทธิ์ ตอนนี้ผมก็เลยเลือกเข้าสวน ไปทำมันไว้บ้าง เผื่อวันหนึ่ง มันจะได้เป็นฐานชีวิต ผมไม่ได้โชคดีอย่างพี่ชาติ และผมคงไม่ถูกจริต หากต้องเขียน และคิดดิ้นรนเรื่องการขายไปด้วย อย่างวินเลียววาริน ทำสวนสบายใจกว่า แน่นอนกว่า เพียงแค่ต้องรอเวลาอีกหน่อย ต้องใจเย็นๆกับมัน โดยวิธีนี้ อย่างน้อย ก็ทำให้ผมเชื่อมั่นการเขียนของผม อย่างน้อย ผมก็ปลอดโปร่งใจในเรื่องอนาคต มันช่วยเรื่องการเขียนได้มากทีเดียว ผมสามารถเขียนภายใต้ความเชื่อมั่นว่า มันขายไม่ได้ ไม่วิตก ทุกข์ร้อนใดๆ เขียนตามที่อยากเขียน ในสิ่งที่อยากเขียน ผมคิดว่านี่คงเป็นทางที่ถูก ฉบับนี้ ผมตั้งใจเล่าแต่เรื่องตัวเอง คุณอาจเบื่อหรือหมั่นไส้ ช่วยไม่ได้นะ ก็คุณเป็นเพื่อนผมนี่ ยังไงก็ต้องรับฟัง สุขภาพคุณคงดีวันดีคืน 28 มิถุนายน 2546
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก Volume Up Channel นะคะ